ก็สวัสดีครับทีมงานทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับผม ก็ทริปวันนี้นะครับผมก็มาในทริป ของ อ่าซ่อม พัดลมนะครับซ่อมพัดลมนะครับ วันนี้นะครับ ที่เรามารีวิวนะครับก็เราก็เจอปัญหานะครับ ก็ตอนนี้เป็นพัดลมฮัตตารินะครับเป็นพัดลมฮัตตาริ สิบแปดนิ้วนะครับผม ก็ ตัว ที่เสียคือแกนนะครับแกนแล้วก็บูทนะครับ นะครับแกนแล้วก็บูทนะครับแกนน้ำมันแห้ง นะครับบูทติดแกนสึกนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนแกนใหม่เข้าไปแล้วนะครับแต่ที่เจอปัญหานะครับ ที่เจอปัญหาแล้วมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือ แกนนั้นใหม่นะครับ แกนนั้นใหม่ใส่เข้าไปในตัว โรเตอร์แล้วนะครับ มันหลวมนะครับ เอามือดันดันไปมาได้เลยนะครับมันหลวมนะครับผมก็ ถ้าแบบหลวมแบบนั้นเราไปใช้ไปใช้งานเลยไม่ได้นะครับผมพอใช้งานแล้ว แกนมันจะวิ่งไปวิ่งมานะครับผมก็วิธีแก้ไขนะครับวิธีแก้ไขนะครับ ก็ให้ใช้นะครับ ที่สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือผ้า นะครับ ผ้าขี้ริ้วนะครับ สองกระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพัน นะครับสามผงซักฟอกนะครับ สี่กาวร้อนนะครับผม นะครับอันดับแรกนะครับก็คือให้ใช้ ผ้าขี้ริ้วที่เตรียมไว้นะเช็ด เช็ดนะครับ เช็ดแกนเช็ดคราบน้ำมันให้หมดเลยนะครับเช็ดถูถูไปมาหลายๆรอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการหยอดกาวช่วยนะครับผมประมาณนี้ ครับเช็ด นะครับ เช็ดแล้วก็ดัดทรายลูบๆหน่อยนึงนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ปกติแกนเราอัดเข้าตัวโรเตอร์แล้วมันจะต้องแน่นนะครับแน่นแบบต้องต่อเข้าเลยนะครับตอนนี้มือดันก็ เข้านะครับ ตอนนี้มือดันก็เข้าไม่แน่ใจว่าตอนผลิตนะครับก็อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะครับอาจจะทำเล็กกว่าเดิมประมาณ สักมิลหรือว่าครึ่งมิลนะครับมันก็เลยหลวมนะครับ ดัดทรายขัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องสะอาดนะครับผมไม่มีต้องไม่มีคราบน้ำมันนะครับ ถ้ามีคราบน้ำมันมากๆอาจจะเช็ดไม่ออกนะครับเอาไปล้าง ล้างสไลด์นะครับ เอาไปล้างสไลด์แล้วก็ทิ้งไว้แห้งนะครับแล้วก็เช็ด ทำความสะอาดให้ดีนะครับแล้วค่อยมาประกอบนะครับแต่ตัวนี้มันไม่ ไม่เยิ้มเท่าไหร่นะครับน้ำมันมาก็ไม่ไม่เลอะเท่าไหร่นะครับก็เลยเอาผ้าเช็ดก็ใช้ได้เลยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับผม เราก็ตั้งระยะตรงนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ เอามือล็อกนะครับเอามือล็อกไว้ด้านนึงก่อนนะครับอย่าให้มันเลื่อนนะครับ งั้นอันนี้กดล็อกไปก่อน แล้วก็ผงซักฟอกโรยลงไปตรงขอบนะครับ ด้านหนึ่งก่อนนะครับ อากาศร้อนก็หยอดลงไปเลยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ นะครับประมาณนี้ ครับ แล้วก็อีกด้านนึงก็เหมือนกันนะครับทำ หมุนนะครับ ก็ช่วยได้นะครับเราจะทำมาเยอะเพราะเราก็เจอเหมือนกันหลังๆมาแกนมาเหมือนกับมันเล็ก เล็กกว่ามาตรฐานหน่อยนึงนะครับ ตอกแล้วก็ไม่แน่นนะครับ คือไปประกอบแล้วมันแกนมันวิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านนี้ เราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเราก่อนที่จะมารีวิวนะครับผม ก็ทำด้านนี้เสร็จเราจะมาทำด้านนี้เราก็เลยนึกได้ว่าเอามารีวิวกับให้ทีมงานดีกว่านะครับผม นะครับ แกนมันน่าจะผลิตเดิมกว่าเดิมนิดนึงนะครับจากปกตินะครับ อย่างเช่นว่าตัวแกนตัวเนี้ย แปดมิลนะครับ แปดมิลอาจจะเหลือไม่ถึงแปดนะครับพอใส่ในรูเนี้ยมันก็เลยหลวมนะครับ นะครับเราก็เลยต้องมาแก้ไขกันนะครับตอนนี้หลังๆเราจะเจอบ่อยนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับ แต่เราก็ต้องมาแก้เอาตามหน้างานนะครับผม แล้วกระดาษทราย ลบ อีกรอบนึงนะครับกระดาษทรายเบอร์พันนะครับ ครับอย่างนี้ก็จะอยู่แน่นแข็งแรงนะครับ แต่ย้ำนะครับผมตอนก่อนที่จะทำนะครับต้องให้คราบน้ำมันออกให้หมดนะครับคราบมันคราบ ที่ลูกค้าหยอดมาบางคนหยอดมาเยิ้มเลยนะครับ ก็เน้นคราบน้ำมันเพราะว่ากาวโดนน้ำมันมันก็จะไม่ยึดเกาะนะครับ นะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับได้เลย ก่อนหน้านี้เราเอามือดันเอามือจับแล้วก็มือดันแกนไปมานี่แกนวิ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีอะไรใหม่ๆนะครับ เราก็จะมารีวิวกันทางช่องนี้นะครับ ผม สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมก็ขอ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ